สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ไม่ <laughs> ใช่ละก็กล่องไม่กล่องเดียวนะคะเพราะว่า ซื้อไปเยอะมากเรามารีวิวให้กล่องเดียวเพราะว่าตอนนี้เราว่างว่างว่าง ปังเนยสดถล่มทลายไปเลยนะคะแต่เอามา ยี่สิบ กว่าชิ้นนะคะตอนนี้เหลือแค่สองชิ้นค่ะเพราะว่าขาดแคลนนะคะ เอ่อแล้วก็อย่างแรกเป็นของแถมนะคะเป็นเป็นเป็นกระดาษ สามลาย ลายละสองแผ่นนะคะ นะ มีเป็นลายคิตตี้หมดเลยนะคะตัวนี้ไม่มีขายในไทยนะนอกจากญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ ซึ่งเออพี่เราเรียนศิลป์ญี่ปุ่นไงเออแล้วก็ได้คนญี่ปุ่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ซื้อมาฝากดีมากๆแล้วก็ของแถมอีกอย่างลูกอมอันนี้ไทยมีขายนะคะ แล้วก็ปังเนยสดแบบไม่มีแพ็กเกจ ขอบีบนิดนึงแล้วกันนะ เพื่อให้ดูความสโลว์นะคะ นี่ด้านหลัง เป็นรอยอกอย่างนี้นะคะโอเคหนึ่งชิ้นแล้วก็ เป็น ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรเอเลี่ยนอะ เรียกว่าเอเลี่ยนนะคะทักไลน์มาเอเลี่ยนตัวนี้เออเหมือนจะมีอีกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือหนึ่งชิ้นที่ว่านี้น่าจะติดจองอยู่นะ หลุดจองพรุ่งนี้นะคะก็แจ้งไว้ก่อนไปกับคนที่ จองไว้นะ มันก็จะ ไม่แข็งมากนะคะ หัวมันจะแข็งๆหน่อยแต่ตัวมันไม่แข็งนะ น่ารักมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีของใหม่ๆมาขายอีกนะคะ ขอพับถุง จะได้ใส่ได้ง่ายขึ้น นี่จะเป็นของทั้งหมดที่น้องเขาสั่งนะคะ เออมีเอเลี่ยนปังเนยสดนะคะ ก็ขอให้ดีใจกับของแถมและของที่ซื้อนะคะ นะคะก็ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อันนี้เท้าน้องนะเนี่ยเท้าน้องเท้าน้อง น้องนอนด้วยบ๊ายบาย